ที่เราได้เห็นการปรับตัวนะคะของบรรดาทางการแล้วก็บรรดาผู้จัดงานเอกชนมาแล้วคุณผู้ชมค่ะก็มีทั้งที่ปรับแล้วเอ้ยน่าสนใจน่าจะใช้เป็นบรรทัดฐานในการปรับรูปแบบต่อไปได้นะคะเพื่อความเหมาะสมในการจัดงานช่วงนี้แต่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่เอ๊ะทำแล้วเนี่ยมันไม่ดีขึ้นหรือว่าทำแล้วจากของสวยๆเนี่ยมันไม่สวย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
เรากำลังพูดถึงดราม่าที่เชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมเขาเตรียมจะมีงานประเพณียี่เป็งกันเขาก็มีภาพบนก่อนเป็นภาพที่สีสันสดใสก็คือการจัดทำดอกไม้แล้วพอตอนคืนนะมันจะมีไฟด้วยค่ะก็คือสวยงามเลยแหละขับรถผ่านสวยเลยแล้วก็อยากให้สังเกตที่พื้นด้วยนะคะว่าตรงขอบของฐานเนี่ยมันจะเป็นเส้นขาวแดงก็คือเป็นการบอกการจราจรว่าตรงนี้ห้ามจอดเป็นจุดขาวแดงนะคะเอาล่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นมีพระราชพิธีมีการขอความร่วมมือไปเทศบาลนครเชียงใหม่เขาก็ปรับค่ะแล้วก็เริ่มด้วยการทาสีดำลงไปแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
นี่คือภาพแรกที่ออกมาก็ถูกตั้งคำถามจะแย่แล้วนะคะว่า ทำแบบนี้มันไม่สวยนะมันดูแบบไม่เหมาะสมนะคะทำทำไมเนี่ยนะคะทำเพื่ออะไรแล้วก็เลยกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นหลังจากที่มีดราม่าเทศบาลก็ต้องรีบออกมาชี้แจงนะคะว่าการที่ไปพ่นดอกไม้สีดำทับสีสันเนี่ยมันยังไม่เสร็จ
ค่ะ เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวตกแต่งเพิ่มเออ
มันเป็น กระบวนการ เดี๋ยวจะนำไปสู่อะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องอดใจรอหน่อยชาวเน็ตอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์แต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมอัปเดตล่าสุดจากเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่หายไปแล้วค่ะเขารื้อดอกไม้ออกไปหมดแล้วแล้วให้ดูที่ฐานอีกที
ค่ะ นี่ เส้นขาวแดงยังไง <chuckles>
เขา ทาสีขาวทับไปด้วย
เออ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะ
ประติมากรรมนี้หรือว่างานศิลปะนี้เลยแล้วมันเผลอๆเนี่ยเอาอย่างนี้ถ้ามีคนอยากไปจอดรถตรงนี้ได้ไหม
อืม
มันไม่ใช่เส้นขาวแดงแล้วอะ
อ้าวก็เส้นจราจรหายแล้วค่ะอืม
นั่นนะสิคะเอาจะวุ่นวายกันไปถึงไหนไปดูกันหน่อยดราม่าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะล่าสุดเทศบาลเขาขอชี้แจงหน่อยนะเทศบาลนครเชียงใหม่ชี้แจงกรณีที่ใช้สีสเปรย์ไปพ่นทับดอกไม้ประดับไฟตกแต่งเมืองโดยเฉพาะตรงนี้ค่ะจุดที่เป็นที่โฟกัสมากเลยก็คือเกาะตรงถนนเชิงสะพานนวรัตน์ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีการเอาดอกไม้ตัวการ์ตูนมาประดับเอาไว้นะคะหลังจากนั้นก็เอาตัวการ์ตูนออกโดยบอกว่าต้องการปรับให้เข้ากับบรรยากาศของการถวายความอาลัยค่ะคนเห็นก็งงกันเลยว่าจากของสวยๆงามๆไปทาสีดำแบบนี้มันดูหม่นหมองมันไม่สวยเลยนะคะซึ่ง ในเชียงใหม่เองเนี่ยเขาเป็นเมืองศิลปะนะมีศิลปินทั้งไทยทั้งร่วมสมัยอยู่เพียบเลยนะคะก็เลยบอกว่าถ้าจะปรับอะไรเนี่ยจะทำอะไรทำไมไม่หารือกับบรรดาศิลปินเหล่านั้นก่อนทางด้านคุณอัศนีบูรณุปกรณ์ค่ะนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ก็เลยให้สัมภาษณ์บอกว่าเขามีการเตรียมประชุมปรับเปลี่ยนรูปแบบของการจัดงานประเพณียี่เป็งซึ่งจะคุยกันในวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้มีการเปลี่ยนทั้งการเปลี่ยนกระทงนะคะจะเปลี่ยนโดยเทศบาลนะก็มีการประชุมไปเมื่อวันก่อนแล้วรูปแบบกิจกรรมทางวัฒนธรรมคงไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดสเปาการประกวดกระทง นะส่วนการตกแต่งรอบเมืองเนี่ยเขาจะปรับลดโทนสีก็คือตอนแรกมันฉูดฉาดแบบนี้เขาจะปรับโทนลงนะคะแต่ก็คนดูก็เลยบอกปรับโทนก็ไม่ต้องดำก็ได้ไหมนะพอดอกไม้สีดำมันไม่สวยนะคะซึ่งประเพณียี่เป็งเนี่ยนะคะก็จะมีการทิ้งไว้ที่เรื่องของวัฒนธรรมการตกแต่งเมืองที่บอกว่าเป็นสีดำอะค่ะเทศบาลเขาบอกเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะเขาจะทำเป็นสีดำสลับสีขาวค่ะและที่คนถ่ายรูปแล้วไปด่ากันเนี่ยเขายังทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะมีดอกไม้จริงไปแซมเพิ่มเติมอีกนะและเดี๋ยวก็จะเอาบทพูดที่เป็นการถวายความอาลัยมาเสริมด้วยอะค่ะส่วนเรื่องของรูปช้างนะคะประติมากรรมรูปช้างที่ก่อนหน้านี้เป็นสีสันเป็นสีชมพูนี่ค่ะเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนกระทงตามคูเมืองที่มีสีชมพูแป๋นเลยเนี่ยเขาก็จะลดโทนสีลงซุ้มประดับของท่าแพนะคะก็จะมีการปรับรูปแบบด้วยค่ะแล้วก็ปรับโทนสีของไฟที่จะประดับซุ้มทั้งหมดเลยโอ้โหก็เรียกว่าเป็นการปรับใหญ่เลยค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ไม่ได้นิ่งนอนใจหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วนะครับก็ได้มีการปรับลดโทนสีลงนะครับในจุดดังกล่าวเองมีการพ่นสีดำสลับกับขาวนะครับแล้วก็หลังจากนี้ต้องบอกนำเรียนทุกคนครับว่ายังตกแต่งไม่เสร็จนะครับก็จะมีการประดับดอกไม้ที่มีสีขาวเพิ่มเติมดอกไม้จริงนะฮะแล้วก็การ นำคำพูดหรือนำ wording ที่เป็นการแสดงความไว้อาลัยเข้ามาเสริมในจุดนี้ด้วยครับ
ก็คือว่าเรายังปรับปรุงไม่เสร็จ
ใช่ครับยังปรับปรุงยังไม่เสร็จครับในจุดนี้
ในส่วนที่เสร็จแล้วอย่างประตูช้างเผือกนี่ปรับอะไรบ้างครับ
ครับในประตูช้างเผือกเองดอกไม้ก็ปรับลดโทนสีลงแล้วก็ในเรื่องของช้างนะครับที่จากเดิมเป็นสีสันสีชมพูสีอะไรก็ตามตอนนี้ปรับเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กระทงที่อยู่ตามคูเมืองนะครับเป็นดอกสีชมพูก็มีการลดโทนสีลงนะครับ
ค่ะเดียวกันคุณนันพัฒน์ปฐมเดชภัทรคุณนะคะสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันระบุว่างานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ปี 2568 เทศบาลนครเชียงใหม่ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการตกแต่งเมืองและซุ้มไฟทิพยรัศมีเวียงพิงสู่ดินแดนวิจิตรแห่งล้านนาให้อยู่ภายใต้แนวคิดใหม่คือสายทานแห่งพระเมตตาไหว้สาพระพันปีหลวงทวยราชทั้งปวงล้วนสดุดีภักดีสถิตในใจนิรันดร์อันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็ชื่องานเพื่อถวายพระเกียรติและถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะอย่างไรก็ตามการตกแต่งเมืองในครั้งนี้ก็บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณเทศกาลยี่เป็งประจำปีซึ่งตั้งรวมเอาไว้ทั้งสิ้น 14,690,000 บาทประกอบด้วยหลายรายการนะคะเช่นการจัดซุ้มไฟหลักการตกแต่งทางเข้าประตูต่างๆทางเข้าประตูเมืองแล้วก็ชุดดอกไม้ไฟประดับหน้าจวนผู้ว่าของเชียงใหม่ด้วยก็เป็นงบที่ใช้ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รื้อดอกไม้สีดำออกหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมตรงบริเวณเกาะกลางฝั่งตะวันออกเชิงสะพานนวรัตน์ค่ะทีมงานเนี่ยเขาก็ไปเอารถบรรทุกมาใส่เลยนะคะบอกว่าจะเอาไปตกแต่งใหม่นักข่าวก็เลยถามไปที่ท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ครั้งหนึ่งอะค่ะหลังจากที่มีข่าวไปว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขจะทำเป็นดำแซมขาวใช่ไหมตามที่คุยกันเมื่อกลางวัน นะคะก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะมาถ่ายรูปกันนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานไม่สะดวกนะคะก็เพื่อความสบายใจเดี๋ยวขอรื้อก่อนออกแล้วกันรื้อออกก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทาสีไปตกแต่งใหม่นะคะเดี๋ยวจะกลับมาติดตั้งอีกทีเมื่อใกล้ถึงวันประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ซึ่งก็จะมีขึ้นในวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้นะเชื่อว่าคือท่านสัญญาท่านบอกว่าสวยแน่สวยงามเหมาะสมแน่นอนนะคะขณะเดียวกันค่ะก็เริ่มมีสสทางฝั่งพรรคประชาชนนะคะฝ่ายค้านเขาก็ออกมาเกาะติดเรื่องนี้แล้วก็ตั้งคำถามแล้วกรณีดอกไม้พ่นสีดำนี่แหละคุณณัฐพลโตวิจักรชัยกุลสสพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการโพสต์ภาพนะคะบอกว่า คือเขาไปเจอข้อมูลมาว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือผู้ที่รับทำดอกไม้เนี่ยมันเป็นเจ้าเดียวกับที่ได้โครงการใหญ่ๆในเชียงใหม่ไปทั้งหมดเลยนะคะเขาก็ไปตั้งคำถามแบบนี้แล้วก็บอกว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าเชียงใหม่เนี่ยจะมีแค่เจ้าเดียวที่สามารถจัดซุ้มจัดดอกไม้ได้ทำไมเจ้าเนี้ยได้ทุกงานเลยทั้งไม้ดอกงานสงกรานต์งานยี่เป็งงานของเทศบาลแล้วก็งานของอบจ.ด้วยแล้วล่าสุดเมื่อสักครู่นะคะก็เพิ่งจะโพสต์มาบอกว่า กันว่ารับงานเขาต้องทอนให้ 30% โหคุณณัฐพลก็เลยลองคำนวณว่างานจัดดอกไม้ 14 ล้าน 30% 4 ล้าน 2 เลยนะเงิน 4 ล้านเนี่ยซื้อรถขยะดีๆได้คันนึงเลยนะก็คือมีการเปรียบเทียบเรื่องของการใช้งบประมาณด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูค่ะเชื่อว่าเรื่องนี้สสพรรคประชาชนเขาก็ไม่ปล่อยนะติดตามต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
โอ้ยาวเลยจากพ่นสีดอกไม้กลายเป็นเรื่องของงบประมาณด้วยนะคะ